สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ FC สมยงจังหวัดอุบลนะครับ วันนี้นะครับ เรามาดูกันนะครับว่ารถตัวที่นพงษ์นำมาดูวันนี้นะครับ ใครที่มองหารถนะครับอีโคคาร์นะครับ ประหยัดน้ำมันนะครับ ส่งสบายๆเหมือนส่งมอเตอร์ไซค์นะครับ ต้องคันนี้เลยนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับตัวนี้เราไม่ได้คุยกันนานแล้วนะครับ เรื่องเอกสารที่ต้องใช้ในการทำสัญญานะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ เดี๋ยวนพงษ์นะครับจะแจ้งให้ทราบนะครับสำหรับอาชีพเกษตรกรนะครับ เพียงแค่ท่านมีนะครับโฉนดที่ทำกินนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใบโฉนดคุดแดงนะครับ หรือสปกนส3นะครับ หรือทปท5ใบเสียดอกหญ้านะครับ พวกนี้ใช้ได้หมดเลยนะครับ สามารถยื่นกู้ได้นะครับ และเลี้ยงสัตว์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นวัวควายนะครับ หมูนะครับ เลี้ยงปลานะครับ เลี้ยงแกะเลี้ยงแพะนะครับ ตัวนี้สามารถยื่นกู้ได้หมดเลยนะครับ เพียงแค่ท่านมีเอกสารตามที่บอกนี้นะครับสำหรับอาชีพเกษตรกรนะครับไล่มาที่เป็นพนักงานทั่วไปนะครับ พนักงานรับเงินสดนะครับ เพียงแค่ท่านมีสังกัดนะครับ หรือบริษัทหจกนะครับ ที่สามารถออกหนังสือรับรองเงินเดือนให้ท่านได้นะครับ ก็สามารถมายื่นกู้กับเต็นท์ของเราได้นะครับ ส่วนอาชีพถัดมานะครับ พนักงานบริษัทนะครับ เพียงแค่ท่านมีหนังสือรับรองเงินเดือนหรือสลิปคาร์บอนนะครับ อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ statement นะครับย้อนหลังนะครับ 3-6 เดือนนะครับ และ อาชีพถัดมานะครับก็คือ อาชีพรับเหมานะครับ เพียงแค่ท่านเป็นผู้รับเหมานะครับ มีหน้างานนะครับ แล้วก็ มี statement เดินย้อนหลังนะครับ ตัวนี้ก็สามารถยื่นกู้ได้นะครับ ส่วนอาชีพข้าราชการนะครับ เพียงแค่ท่านมีบัตรข้าราชการนะครับ statement ย้อนหลังนะครับ 3-6 เดือนนะครับ ก็สามารถยื่นกู้ได้นะครับ เอกสารไม่ยุ่งยากนะครับสำหรับเต็นท์สมยงคาร์เซ็นเตอร์จังหวัดอุบลของเรานะครับ ถ้าใครอยากทราบการออกรถนะครับที่นี่ สามารถโทรมาสอบถามได้นะครับ เดี๋ยวผมบอกเบอร์โทรตอนท้ายนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับพามาดูรถนะครับ ในยุคนี้นะครับประหยัดแน่นอนนะครับ ใครที่มองหารถที่ประหยัดน้ำมันนะครับ ราคาเบาๆนะครับ ส่งสบายๆเหมือนส่งมอเตอร์ไซค์นะครับ บรรจุของได้เยอะนะครับ โครงสร้างกว้างขวางเลยนะครับ ตัวนี้ body นะครับ เดิมๆนะครับ สีเดิมนะครับ ตัวนี้นะครับต้องเป็นตัวนี้เลยนะครับ เจ้านิสสันอัลเมร่านะครับ 1.2 ตัวนี้เป็นตัว Sportech ด้วยนะครับ ตัวนี้เรามาดูกันเลยนะครับว่าคันนี้น่าซื้อไหมตามมาเลยครับ สำหรับนะครับตัว Sportech คันนี้นะครับ กระจังหน้านะครับเป็นชุดโครเมียมนะครับ ตัดกับสีเทาเงานะครับ สัญลักษณ์นิสสันนะครับ เป็นตัวเดิมโรงงานนะครับ มาพร้อมกับไฟหน้าฮาโลเจนนะครับ และไฟเลี้ยวนะครับ อยู่ในตัวเดียวกันนะครับ ค่อนข้างสวยเลยนะครับ โดดเด่นมากๆเลยนะครับ ไล่มาด้านข้างนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ เป็นแม็กอลลอยเดิมโรงงานนะครับ ขอบ 15 นะครับ มาพร้อมกับยางปี 2022 นะครับยางเต็มดอกใช้กันยาวๆเลยนะครับไล่มาดูนะครับด้านข้างนะครับกระจกมองข้างนะครับสีเดียวกับตัวรถนะครับตัดกับสีดำนะครับพับด้วยระบบไฟฟ้านะครับมาที่มือจับนะครับตัวนี้มีกันรอยมาให้ด้วยนะครับของอเมร่าเลยนะครับค่อนข้างสวยเลยนะครับเป็นชุดโครเมียมนะครับเดี๋ยวเราไล่มาดูด้านท้ายกันนิดนึงนะครับสำหรับตัวนี้บอกแล้วว่าบอดี้นะครับ กว้างขวางมากนะครับใครที่มองหานะครับคุ้มแน่นอนนะครับสัญลักษณ์อเมร่านะครับตัวนี้ตัวเดิมนะครับนิสสันนะครับเป็นตัว Sportech เลยนะครับตัวนี้มาพร้อมกับทะเบียนสวยๆมากเลยนะครับคันนี้กไก่ยอยักษ์6636 อุบลเลยนะครับคันนี้เป็นรถจังหวัดอุบลแท้ๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูห้องโดยสารนิดนึงนะครับว่ากว้างขวางและออปชั่นดีแค่ไหนตามเลยครับมาเดี๋ยวเรามาดูนะครับห้องโดยสารนะครับอันดับแรกนะครับมาดูนะครับกุญแจนะครับตัวนี้เป็นกุญแจรีโมทด้วยนะครับ มาพร้อมกับพวงมาลัย3ก้านนะครับเป็นพวงมาลัย power นะครับส่วนคอนโซลหน้านะครับสวยใสและริ้วรอยเลยนะครับเจ้าของเดิมรักษาดีมากนะครับเป็นรถมือเดียวเลยนะครับมาพร้อมกับระบบความปลอดภัยนะครับเป็นระบบถุงลมนิรภัยนะครับหรือว่าแอร์แบ็กเลยนะครับคู่หน้าเลยนะครับค่อนข้างสวยเลยนะครับและตัวนี้นะครับชุดคู่มือนะครับเป็นชุดเดิมของโรงงานนะครับเป็นรถมือเดียวนะครับครบสูตรเลยนะครับคันนี้ และตัวนี้นะครับมาพร้อมกับชุดเครื่องเสียงนะครับเป็นตัวเดิมโรงงานนะครับรองรับได้หมดเลยนะครับ AM FM นะครับ CD MP3 นะครับสาย AUX USB นะครับหรือเชื่อมต่อกับบลูทูธได้เลยนะครับเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับตัวนี้ขับขี่สะดวกสบายแน่นอนนะครับแอร์ manual 4ระดับนะครับเบาะนะครับเป็นทรงสปอร์ตนะครับตัวนี้สีเทาตัดสีดำนะครับตัวนี้ค่อนข้างสวยเลยนะครับนั่งกระชับเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันนิดนึงนะครับสำหรับคันนี้นะครับ แก๊กเดียวติดเลยนะครับเสียงยังนิ่มนวลเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเลขไมล์นะครับสำหรับเลขไมล์คันนี้นะครับ 89,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับค่อนข้างใหม่กิ๊กเลยนะครับเดี๋ยวดูในส่วนของห้องโดยสารนิดนึงนะครับด้านหลังนะครับ มาดูนะครับในส่วนของผู้นั่งโดยสารด้านหลังนะครับค่อนข้างกว้างนะครับเหยียดขาตรงได้เลยนะครับบอดี้กว้างนะครับคันนี้และมาพร้อมกับที่พักแขนและที่วางแก้วนะครับค่อนข้างสมบูรณ์แบบเลยเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องนิดนึงนะครับว่ามีกำลังเครื่องเท่าไหร่สวยงามแค่ไหนตามมาเลยครับมาเดี๋ยวเรามาดูนะครับในส่วนของห้องเครื่องนะครับไล่จากฝากระโปรงตัวบนเลยนะครับสติ๊กเกอร์ทุกตัวจากโรงงานนะครับไม่ว่าจะเป็นแผ่นเพจมอกนะครับตัวนี้นะครับยังอยู่ครบนะครับน็อตนะครับฝากระโปรงนะครับยังไม่ขยับเลยนะครับรถคันนี้ไม่เคยถอดออกมาเลยนะครับโครงสร้างนะครับเป็นคานหน้านะครับคานเดิมบอดี้เดิมนะครับค่อนข้างสวยนะครับแบตเตอรี่ FB ลูกใหม่เลยนะครับมาพร้อมกับกำลังเครื่องนะครับ 1,200 ซีซีนะครับ3สูบนะครับค่อนข้างประหยัดน้ำมันนะครับใครที่มองหารุ่นนี้อยู่นะครับสำหรับเจ้านิสสันอัลเมร่านะครับ 1.2 เป็นตัว Sportech นะครับรถปี 2016 หรือปี 64 นะครับเสนอราคาเลยนะครับ 239,000 บาทเท่านั้นนะครับคันนี้มาดูค่างวดกันนิดนึงนะครับสำหรับคันนี้นะครับใครที่มองหาอยู่นะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผ่อนเพียง 4,300 บาทนะครับตลอดอายุสัญญานะครับฟังไม่ผิดนะครับท่านใดที่อยากได้รายละเอียดที่ชัดเจนนะครับเหมือนผมบอกตอนต้นนะครับอาชีพอะไรก็ออกได้นะครับสำหรับเต็นท์สมยงคาร์เซ็นเตอร์นะครับเอกสารไม่ยุ่งยากนะครับให้คำปรึกษาชัดเจนนะครับโทรมาที่เบอร์ 098-469-6699 นะครับสมยงคาร์เซ็นเตอร์ยินดีรับใช้และเต็มใจบริการคลิปหน้าเจอกันใหม่รถเดิมรถดีสมยงคาร์เซ็นเตอร์คลิปนี้สวัสดีครับ